ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับอยู่ผมตูมตามนะครับกับ Channel รีวิวพระนะครับ วันนี้นะครับนำพาทุกท่านนะครับ มาสัญจร on tour กันที่ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับนะผมอยู่ที่ หน้าทางเข้าธรรมอุทยานอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพาทุกท่าน นะครับ มากราบหลวงปู่ศิลานะครับ มาเที่ยวชมวัดหลวงปู่ศิลาอีกครั้ง นะครับ มารอบนี้เป็นรอบที่ 3 แล้วนะครับ ขณะนี้เวลานะ 11 นาฬิกาโดยประมาณนะก็จะเป็นช่วงที่ ถือว่าสายแล้วนะครับ ทางด้านซ้ายมือทุกท่านเห็นอยู่ขณะนี้นะก็จะเป็นร้านอาหารแล้วก็เป็น ฝั่งรูปปั้นนะครับ ส่วนอยู่ทางขวามือนะก็จะเป็นในส่วนของศาลานะแล้วก็เป็นกุฏิของหลวงปู่ศิลานะครับ เดี๋ยวเราจะนะครับยูเทิร์นนะกลับรถไปอีกทางฝั่งขวา นะเพื่อที่จะเข้าไปกราบหลวงปู่ศิลาด้านในศาลานะฝั่งทางขวามือนะส่วนฝั่งซ้ายก็เป็นรูปปั้น นะของท่านนะครับ เดี๋ยวเราจะ กลับรถกันตรงนี้นะแล้วก็ เข้าไปกราบท่านนะด้านใน ไม่มั่นใจว่า ยังจะสามารถที่จะเข้าไปกราบหลวงปู่ได้หรือไม่นะครับ เพราะว่าเขา นะกำหนดให้เข้ากราบท่านได้แค่8โมงเช้านะ8โมงครึ่งถึง9โมงครึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะต้องลองนะเข้าไปดูก่อนนะฮะบรรยากาศก็ วันนี้ถือว่ารถนะไม่เยอะเท่าไหร่นะก็ถือว่าเยอะในระดับหนึ่งนะ <laughs> ไม่ใช่ไม่เยอะนะก็ถือว่าเยอะอยู่ แต่ปกติเยอะกว่านี้นะฮะก็ ด้วยความที่ว่านะวันนี้นะไม่ตรงกับวันเสาร์อาทิตย์ด้วยนะแต่ถ้าวันไหนที่ตรงกับเสาร์อาทิตย์นะก็จะคนเยอะกว่านี้นะครับ เดี๋ยวเรา หาที่จอดรถสักครู่ แล้วก็เดี๋ยวนำพาทุกท่านเข้าไปด้านในกันนะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับ ผมเข้าไปในธรรมอุทยานแล้วนะครับนะสอบถามทางที่วัดนะเขาบอกว่าหลวงปู่ ไม่อยู่ที่ธรรมอุทยานนะตอนนี้หลวงปู่อยู่ที่ วัดพระธาตุหมื่นหินอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ครับนะ ผมก็นะครับก็จะได้ ตามไปกราบหลวงปู่ที่วัดพระธาตุหมื่นหินนะฮะก็ ห่างจากธรรมอุทยานตามที่สอบถามนะคนที่วัดประมาณ 78 กิโลเมตรนะนี่คือถนนกาฬสินธุ์มุกดาหารนะครับ เราก็ ตรงอย่างเดียวนะท่านไหนที่ไปไม่ถูกนะครับ ก็สามารถที่จะจับ GPS ไปได้นะครับ นะพิมพ์ค้นหาใน Google Map นะหรือ GPS นะครับ ว่าวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับ อีกประมาณ 70 กิโลเมตรโดยประมาณนะครับ พบกันที่วัดพระธาตุหมื่นหินครับ ขณะนี้นะครับผมเดินทางมาถึงนะครับ ทางเข้านะหน้าวัดพระธาตุหมื่นหินแล้วนะครับ นะก็ทุกท่านสังเกตป้ายด้านหน้านี้นะท่านก็ เลี้ยวขวาเข้าไปเลยนะครับนี่เป็นป้าย วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับเห็นป้ายอยู่เนาะนะครับนี่คือทางเข้านะครับเราก็ น่าจะขี่เข้าไปนะเต็มที่ก็ประมาณ100 เมตร200 เมตรก็น่าจะถึงแล้วนะมองเห็น นะครับบรรยากาศ รถนะครับรำไรนะฮะขณะนี้หลวงปู่อยู่ที่วัดนะครับแต่ว่า นะวันนี้เราก็นะมา วัดดวงกันนะว่าจะได้กราบหลวงปู่หรือเปล่านะครับเพราะว่าขณะนี้นะก็เวลาประมาณ 12:30 น.นะฮะก็ นะเที่ยงครึ่งนะครับนี่คือบรรยากาศนะ วัดพระธาตุหมื่นหินนะผมก็มาเป็นครั้งแรกนะครับ มาเป็นครั้งแรกนะรถเยอะเหมือนกันนะครับนะเพราะว่าหลวงปู่อยู่ที่นี่นะคนก็จะ ตามมาเยอะนะครับมากราบหลวงปู่ที่นี่นะครับ บรรยากาศนะครับนี่คือทางเข้านะฮะ เดี๋ยวผมจะ นำรถเข้าไปจอดนะครับด้านซ้ายด้านขวาก็สามารถที่จะจอดรถได้นะเป็นที่จอดรถนะครับนี่ ก็จะมีป้ายบอกทางนะเขียนป้ายบอกทางไว้นะครับ นี่คือ บรรยากาศโดยรอบนะครับรอบ วัดพระธาตุหมื่นหินนะฮะก็จะมีร้านค้ามากมายนะครับนี่ นะครับนี่คือประตูทางเข้าวัดนะฮะ วันนี้ที่วัดน่าจะมีงานอะไรสักอย่างหนึ่งนะก็ได้ยินเสียง พระท่านกำลังสวดอยู่นะครับนี่ประตูทางเข้าหน้าวัดครับ นะครับ บรรยากาศ ภายในวัด นะครับ นี่คือองค์พระธาตุหมื่นหินนะครับที่เราเห็นกันในรูปภาพในวิดีโอทั่วไป ใน YouTube นะครับวันนี้ผมนะได้มีโอกาสได้มาเห็นองค์จริงครับ นี่คือองค์พระธาตุหมื่นหินครับที่ นะเราท่านนะร่วมกันสร้างทำบุญ เช่าบูชาวัตถุมงคล ร่วมกันก่อสร้าง นะครับมีบรรยากาศภายในวัดนะครับ เราจะลอง พาเดินชมนะครับ นะฮะ บรรยากาศนะครับ วันนี้ที่วัดน่าจะมีงานนะมีงาน ได้ยินเสียงพระสวดอยู่นะครับ น่าจะมีงานอะไรสักอย่างนะครับนี่ หลวงปู่อยู่ที่นี่นะครับเราอาจจะมีบุญวาสนา อาจจะได้เข้ากราบหลวงปู่นะครับเดี๋ยวเรา เดินเข้าไปด้านในศาลากันดูนะครับ
จองหมดแล้ว ลังสองลังสามลังจองหมดแล้วไปขายบ่แพ้แน่นอน สิงหา จังหวัดที่แม่หลวงปู่อธิษฐานให้น่าจะเริ่มต้นการได้ช่วงเดือนสิงหาเป็นต้นไปนะครับ ต่อไปรับพรเป็นภาษาบาลีนะครับ ยะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะ อิโตทินนังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌันตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส ยะถา จันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสสะนิจจังวุฑฒาปจายโนจัตตา ธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พลัง
สาธุ นะ เดี๋ยวให้หลวงปู่เข้าไปก่อน ผมจั่งสิประกาศเลขทะเบียนรถ นี่คือว่าคือกันกับตัวมื้อเช้านี่เนาะ ขอพวกเรากราบหลวงปู่พร้อมกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ ไฟไหม้รถ ป้ายทะเบียน ปอปา หอหีบ ปอปา แล้วก็หอหีบ หอหีบ ปอปอ ปอหอ ปอหอหอ โอ้ จะเห็นหรอกเว้ย ผู้ใดอยากได้เลขให้ซื้อ 00 ฮอด 99 ตัว
7 8 9 9 เก้าชั้น พระธาตุเก้าชั้น สัญญาณถึงไปฮอดชั้นที่ เพิ่นตอนนี้เพิ่นบ่นั่นแล้ว เพิ่นบ่รับแล้ว เพราะว่า
บรรยากาศโดยรอบนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินขึ้นไปชมนะครับ ด้านในของพระธาตุหมื่นหินนะครับ นี่นะฮะ บรรยากาศพระธาตุหมื่นหินนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะครับ นะครับ เดี๋ยวพาทุกท่านเข้าไปชมบรรยากาศด้านในนะครับ เข้าไปด้านในผมอาจจะไม่ได้พูดนะฮะ ไม่ได้บรรยายนะครับ เพราะนะครับ เกรงใจคณะศรัทธาญาติโยมที่อยู่ด้านในนะครับ ตรงนี้ก็เป็นชั้นที่ 2 นะครับ นี่นะครับ ดูบรรยากาศโดยรอบชั้นที่ 2 นะครับ ตรงนี้น่าจะกำลังก่อสร้างศาลาการเปรียญหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจนะครับ เห็นว่าเป็นศาลาพระนอนนะ องค์ใหญ่ที่วัดพระธาตุหมื่นหินกำลังก่อสร้างอยู่ อาจจะพาทุกท่านขึ้นไปดูนะครับ นี่คือบรรยากาศโดยรอบนะครับ ดูบรรยากาศด้านหน้าวัดกันดีกว่านะครับ นี่นะครับ ประตูทางเข้าหน้าวัดนะครับ คลื่นสาธุชนนะหลั่งไหลนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูชั้นถัดไปครับ ดูบรรยากาศด้านในนะครับ ไปดูชั้นที่ 3 นะครับ นี่ชั้นที่ 3 นะครับ ก็ยังไม่ได้เสร็จดีนะครับ ยังไม่ได้เสร็จนะ 100% นะครับ จะไปดูชั้น 4 นะครับ งบประมาณการสร้างนะครับ100 ล้านบาทนะครับ อันนี้คือ ชั้นที่4นะครับ เขาว่าสามารถเดินขึ้นไปได้ถึงชั้น5เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ด้านบนสุดครับชั้นที่5นะครับ นี่นะครับ ชั้นที่5นะครับ เราออกมาชมวิวด้านนอกได้นะครับชั้นที่5ดูวิว ดูความสูงนะครับ นี่คือชั้นที่5นะครับ นี่เลยนะครับ โหสูงมากนะครับบรรยากาศโดยรอบนะ เห็นวิวทิวทัศน์ของเขาวงนะครับ บรรยากาศโดยรอบเดินขึ้นบันไดมาก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับ5ชั้นนะครับ นะ บรรยากาศโดยรอบนะครับ วิวดีครับ ตั้งอยู่กลางหุบเขาเลยครับวัดนู้นคือถนนที่เรามานะครับตรงนู้น ถนนที่เราวิ่งมา จากวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับ เหมือนจะมีอีกชั้นหนึ่งหรือเปล่านะครับไม่รู้ว่า ตรงนี้เป็นชั้นลอยขึ้นไปได้หรือเปล่า ยังขึ้นไม่ได้ใช่ไหมห้ามขึ้นนะนี่ นี่มีป้ายด้วยนะต้อง สังเกตป้ายนะครับทุกท่านนะครับ ถ้าเขาบอกห้ามขึ้นก็คือห้ามขึ้นนะ บรรยากาศด้านบนก็ยังไม่มีอะไรนะครับก็ ขึ้นได้แค่ชั้น5นะครับนี่ บรรยากาศพระธาตุหมื่นหินนะครับยังไม่เสร็จ 100% นะครับ ดูวิวโดยรอบกับ360องศาครับ บรรยากาศโดยรอบ เดินขึ้น <laughs> 5ชั้นก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับนี่ ตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นกุฏิเรือนไทยหลวงปู่หรือเปล่านะครับ น่าจะเป็นกุฏิหลวงปู่หรือว่าเป็นกุฏิรับรองพระเถระนะครับนี่ ครับ ตรงเนี้ยถ้าสร้างเสร็จก็น่าจะสวยมากเพราะว่าเป็นวิหารพระนอนนะองค์ใหญ่เลยวิหารพระนอน ตรงเนี้ยนะฮะวิหารพระนอนนะครับ เป็นวิหารพระนอนนะบรรยากาศดี นะครับ นี่นะครับ นะตอนนี้ก็เวลาประมาณ 14 นาฬิกาโดยประมาณนะประมาณบ่าย 2นะครับนะผู้คนก็เริ่ม เริ่มน้อยลงเนื่องจากว่าหลวงปู่ท่านเข้าพักแล้วนะครับนะ เดี๋ยวลำดับต่อไปนะครับ ก็อาจจะ เป็นการจบคลิปเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้นะครับ ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ นะเดี๋ยวคลิปถัดไปนะตูมตามจะพาทุกท่านไปเที่ยวชมที่ไหนอย่างไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ เมื่อสักครู่นี้ผมกำลังจะปิดคลิปแล้วนะครับนะพอดี ได้ยินนะ ชาวบ้านก็บอกว่ามีบ่อน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่ด้วยนะท่านปลุกเสกไว้ นี่นี่นี่อยู่ตรงนี้ศาลาแดงๆนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมนะครับเดี๋ยวเราเดินไปดูหน่อยนะครับ ก็ ใครที่มาก็เอาขวดมาด้วยนะฮะ มากรอกได้นะครับ จะเอาไป อาบนะผมจะเอาไปอาบที่บ้าน นะอาบน้ำมนต์หลวงปู่นะเป็น บ่อน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านปลุกเสกนะ อธิษฐานจิตปลุกเสกไว้นะครับ บรรยากาศ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ บ่อน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ นี่นะครับ มีเป็นบ่อเลย เพียงพอทุกคนอย่างแน่นอน ครับ เดี๋ยวเรากรอกเอาใหม่ก็ได้ บ่อลึกปะครับเนี่ยลึกกันเนาะครับอ๋อ ครับ บ่อน้ำพระพุทธมนต์ ศักดิ์สิทธิ์นะครับ